สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ วันนี้เราก็จะพาไปรับของฟรีนะคะทุกคน หลังจากที่ไม่ได้ลงคลิปมาเกือบทั้งวันแล้วนะคะ เป็นอันนี้เลยค่ะทุกคน ต่อจากคลิปที่แล้วนะคะ ที่เป็นเสื้อฮู้ดนะคะทุกคน มาเริ่มกันเลย ให้ทุกคนอ่ะกดดู quest ได้เลยค่ะ ก็จะเห็นตรงนี้นะคะทุกคน quest แรกนะคะ คือเราต้องไปสุ่มนะคะทุกคน สุ่มของเขานะคะ ให้ทุกคนหันหลังมาค่ะ ตรงนั้นไงคะทุกคนที่มันเป็นรูปขวดของเขานะคะ ทุกคนอ่ะต้องไปสุ่มทั้งหมดสองรอบนะคะทุกคน ตรงนี้เลยค่ะ เราจะได้ได้อาวุธมาทำ quest อันที่สองนะคะทุกคน แล้วทุกคนอ่ะก็กดสุ่มได้เลย ทุกคนอ่ะต้องมาสุ่มอ่ะสองรอบนะคะทุกคน จะมีเวลานับถอยหลังอยู่นะคะทุกคน ซึ่งจะ cooldown น่าจะสิบนาทีนะคะทุกคน ส่วน quest ที่สองนะคะทุกคน คือทุกคนอ่ะต้องใส่นะคะ ใส่ skill ให้ทุกกดมาที่ทักษะ แล้วก็ดึงไปใส่เลยค่ะทุกคน แล้วเราอ่ะต้องใช้ skill นี้ทั้งหมดห้าครั้งนะคะทุกคน เราถึงจะผ่าน quest นี้ ให้ทุกคนลาก skill ใด skill หนึ่งไปใส่ได้เลยค่ะ แต่ทุกคนอ่ะต้องสุ่ม skill ก่อนนะคะ แล้วให้ทุกคนอ่ะเข้าไปที่ในเกมนี้เลย กดเข้าร่วมเลยค่ะ แล้วทุกคนก็แล้วทุกคนก็รอแป๊บนึงนะคะ เขาก็จะ teleport เราไปอีกเซิร์ฟหนึ่งนะคะทุกคน เดี๋ยวเราขออนุญาตตัดภาพไปเลยนะคะ จะได้ไม่เป็นการเสียเวลาค่ะ เมื่อตัดภาพมาแล้วใช่ไหมคะทุกคน ทุกคนก็จะอยู่ในเกมนะคะ รอบนี้นะคะทุกคนเขาไม่ให้เรายิงเข้าประตูนะคะ เขาจะให้เรากดตรงนี้นะคะทุกคน เป็นกด skill นะคะทุกคน ให้ครบทั้งหมดห้าครั้งนะ ถ้าเมื่อกี้มีเสียงรบกวนขอโทษด้วยค่ะ ให้ทุกคนอ่ะรอมันดาวน์โหลดนะคะทุกคน ก็คือรอ cooldown แล้วให้ทุกคนอ่ะกด skill แบบนี้นะคะทุกคน กดไปมั่วๆก็ได้ค่ะทุกคน ให้ครบทั้งหมดห้าครั้ง กดไปเลยค่ะ อันนี้นะคะเราก็ตัดภาพมาตอนที่จบเกมแล้วนะคะทุกคน แต่เรายังกดไม่ครบห้าครั้งนะคะ เราก็เล่นอีกรอบหนึ่งนะคะทุกคน เพื่อจะกดให้ครบ นี่นะคะทุกคน มันก็จะเป็นหน้าแบบเดิมเลย เราก็ให้ทุกคนอ่ะลาก skill ข้างๆมานะคะ มาใส่ค่ะ แล้วก็ให้ทุกคนอ่ะกดหนึ่งครั้งนะคะ เพราะว่ารอบที่แล้วนะคะทุกคนเรากดไปสี่ครั้ง นี่ค่ะทุกคน skill นี้นะคะเป็นโล่นั่นเอง อ่ะค่ะทุกคน ถ้าทุกคนกดเสร็จแล้วให้ทุกคนอ่ะกดปิดเน็ตเลยนะคะทุกคน แล้วทุกคนอ่ะก็รอจนกว่าเน็ตมันจะหลุดออกนะ เพราะว่าวิธีนี้นะคะทุกคนดีกว่าที่เราแบบมานั่งเล่นให้จบนะคะทุกคนสำหรับเรานะ แต่ทุกคนอ่ะต้องทำภารกิจให้เสร็จก่อน ก็คือกด skill ทั้งหมดห้าครั้ง เมื่อขึ้นแบบนี้แล้วนะคะทุกคนให้ทุกคนเปิดเน็ตแล้วให้ทุกคนอ่ะกดการเชื่อมต่อใหม่อีกครั้งหนึ่งค่ะ แล้วทุกคนก็รอเลยค่ะ ขออนุญาตตัดภาพไปเลยนะคะ อ่านี่แล้วนะคะทุกคนเราก็อยู่ในรูปนี้แล้ว เขาก็จะ warp เราไปหน้าหลักเดิมนะคะทุกคน รอแป๊บหนึ่งนะคะ เมื่อเรามาแล้วใช่ไหมคะทุกคน เราก็จะทำ quest สุดท้ายกันเลยค่ะ quest สุดท้ายนะคะทุกคนง่ายมากๆเลย คือเราเชิญเพื่อนนะคะทุกคน แล้วเพื่อนต้องเข้าตามเรามาด้วยนะคะทุกคน เราจะทำให้ดูค่ะ นี่ค่ะ เราก็เชิญคนนี้ไปนะคะทุกคน แล้วเราก็เชิญอีกคนนึงเลยค่ะ แล้วทุกคนอ่ะก็รอจนกว่าเขาจะเข้าตามมานะคะทุกคน นี่นะคะทุกคนเข้าตามมาแล้วค่ะ เราก็จะเสร็จแล้วนะคะทุกคนหนึ่งอัน แล้วก็เหลืออีกหนึ่งอันนะคะทุกคน ก็รอให้เพื่อนเข้ามา นี่ไงค่ะทุกคนเข้ามาแล้ว เราก็จะเสร็จ quest แล้วให้ทุกคนอ่ะกดรับรางวัล แล้วทุกคนกดรับ ยู จี ซี ได้เลยค่ะ แนะนำให้กดสองรอบนะคะทุกคน มันก็จะมีใบ item ศูนย์ Robux ขึ้นมาให้ทุกคนกดรับได้เลย ก่อนจะไปนะคะ ก็ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะ